สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน เป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมผู้ประกอบการค้าบริเวณถนนคนเดิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ประชุมใช้งบ 12 ล้านบาท สร้างอาคารท่องเที่ยวที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดมหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ผู้ตรวจราชการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ประชุมใช้งบ 12 ล้านบาท สร้างอาคารท่องเที่ยวที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดค่ะ นายพรหมโชติ ไตรเวช ผู้ตรวจราชการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาประชุมร่วมกับ ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด จังหวัดตาก พร้อมคณะผู้บริหาร รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และหัวหน้าส่วนการงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือการจัดสร้างอาคารสำนักงาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ห้องประชุมอาเซียน เทศบาลนครแม่สอด โดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา จะสนับสนุนงบประมาณจำนวนกว่า 12 ล้านบาท ในการก่อสร้างอาคารสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬา ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด ติดกับอาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ แม่สอด ถนนสายเอเชีย โดยจะเป็นอาคาร 4 ชั้นเชื่อมต่อกับอาคารสำนักงานเศรษฐกิจ ซึ่งจะใช้พื้นที่ 594 ตารางเมตร สร้างอาคาร 4 ชั้นงบประมาณ 12 ล้านบาท เป็นสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา ศูนย์อัญมณี สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว สมาคมส่งเสริมกีฬา ตำรวจท่องเที่ยว โดยรูปแบบอาคารนั้นลักษณะเดียวกันกับสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก แม่สอด พบพระ แม่ระมาด เทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ระดับตำบลทั้ง 14 ตำบลค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลแม่สอด สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีหัวหน้าคณะทำงานระดับตำบลทั้ง 14 ตำบล หารือร่วมกับเจ้าหน้าที่ธนารักษ์พื้นที่จังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย และมีวาระการประชุมว่าด้วยเรื่อง รับรองการประชุมครั้งที่ผ่านมา เรื่องพิจารณาการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ค่าเยียวยาราษฎรในพื้นที่ของรัฐที่มีการถอนสภาพเพื่อใช้ประโยชน์ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เพิ่มวัตถุประสงค์ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.แล้ว สามารถเปลี่ยนมาเป็นที่ราชพัสดุได้หรือไม่ เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากทั้งหมด 14 ตำบล เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมผู้ประกอบการค้าบริเวณถนนคนเดินค่ะ เทศบาลนครแม่สอดโดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดประชุมหารือ การจัดระเบียบ ผู้ประกอบการค้าในย่านบริเวณถนนคนเดิน ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองงานวิชาการและแผนงาน กองคลัง และเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอด ส่วนทางผู้ประกอบการค้า ย่านถนนคนเดิน มีนายภูสิทธิ์ สินธีระนันท์ ประธานคณะกรรมการผู้รับเหมาดูแลรับผิดชอบถนนคนเดิน พร้อมคณะกรรมการ และกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดถนนคนเดิน เข้าร่วมการประชุมหารือในครั้งนี้กว่า 250 ราย โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ การติดตามการดำเนินงาน การบริหารจัดการถนนคนเดิน ของคณะกรรมการอันได้แก่ บริเวณพื้นที่การดำเนินการ วันเวลาจำหน่ายสินค้า จำนวนร้านค้าผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ค้า และการแบ่งแยกประเภทสินค้า การใช้ไฟฟ้า น้ำประปา ห้องน้ำ การจัดเก็บค่าธรรมเนียม บัญชีรายรับรายจ่าย ปัญหาอุปสรรค ผลกระทบข้อร้องเรียน จากการดำเนินงานถนนคนเดิน แนวทางการแก้ไขปัญหาและเรื่องอื่นๆ อำเภอแม่สอดเปิดโครงการสนับสนุนชุดปฏิบัติการตำบล ปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาตามภารกิจของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูประดับอำเภอและท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 โรงแรมอีโคอิน นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนชุดปฏิบัติการตำบล ปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาตามภารกิจของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อเป็นการปฏิรูประดับอำเภอและท้องถิ่นอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ประจำปีพุทธศักราช 2558 ตามที่จังหวัดตากได้จัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดตาก เพื่อดำเนินการสร้างความรัก ความสามัคคี แก่ประชาชนทุกกลุ่มฝ่าย ตลอดจนเพื่อให้การปฏิรูปประเทศไทยดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ภารกิจงานด้านปรองดองสมานฉันท์ถือเป็นนโยบายอันสำคัญของรัฐบาล ซึ่งการดำเนินการเริ่มแรกในระยะที่ 1 ต่อมาในช่วงระยะที่ 2 ช่วงระยะเวลาเดือน สิงหาคม 2557 ถึงเดือนกันยายน 2558 เป็นการขับเคลื่อนภารกิจแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และความเดือดร้อนของประชาชนอย่างแท้จริง โดยในวันนี้มีข้าราชการฝ่ายปกครอง และท้องถิ่นได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กว่า 100 คน ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในเครือบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปเข้าพบนักลงทุนในท้องถิ่นของจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ของหอการค้าจังหวัดตากแม่สอด นางสันสนีนิ่มพิทักษ์พงศ์ผู้อำนวยการกองอสังหาริมทรัพย์ ฝ่ายพื้นที่เช่าของห้างสรรพสินค้าโรบินสันในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปมีแผนต้องการขยายการลงทุนมายังอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญ และมีการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก โดยทางห้างมีแผนที่จะเปิดตัวศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ในเดือนธันวาคมนี้ ทางศูนย์เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเข้าร่วมดำเนินธุรกิจกับนักธุรกิจและผู้ลงทุนในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อทำการนำเสนอรูปแบบโครงสร้างในเบื้องต้น และร่วมหารือถึงโอกาสในการร่วมกันดำเนินธุรกิจในศูนย์การค้าแห่งนี้ การเข้าพบและร่วมหารือครั้งนี้ มีนักธุรกิจภายในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟังข้อมูลกว่า 70 คน โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดมหกรรม รวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีไทยค่ะ โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด และชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดมหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ที่ห้องประชุมเพชรชมพู อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด โดยมีนายแพทย์สมยศ กรินทราทัน รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการสุขภาพโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดมหกรรมการออกกำลังกาย ผู้สูงอายุสร้างสุขภาพ และนายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอด และคลินิกอบอุ่น ได้ร่วมกันจัดมหกรรมการออกกำลังกายผู้สูงอายุ สร้างสุขภาพ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกายด้วยกัน ในงานได้มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง ที่เป็นภูมิปัญญาของผู้สูงอายุ งานหัตถกรรม และอาหารพื้นเมือง โดยมีผู้สูงอายุทั้งหมด 20 ชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมมหกรรมออกกำลังกายจำนวน 200 คน การมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่พึงปรารถนา และเป็นพื้นฐานสำคัญของทุกคน สุขภาพดีนั้นจะต้องเป็นสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ และสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้ อย่างมีความสุข กิจกรรมหนึ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และส่งเสริมสุขภาพได้เป็นอย่างดียิ่งนั่นก็คือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นไม่มีโทษ แต่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพทางด้านร่างกาย จะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพในทุกส่วนให้แข็งแรง ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทางด้านจิตใจ ช่วยให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสผ่อนคลายความตึงเครียด ซึ่งจะส่งผลต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ตอนนี้สีชมพูนำอยู่นะครับสีชมพูนำอยู่เร็วเร็วเร็ว เอาละครับอยู่นะเอาละครับเต้นลงเต้น เอาละครับสีเขียวแซงแล้ว เร็ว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 เต้นไหนแล้วเต้นไหน เอาละครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับสีชมพูแซงขึ้นมาครับสีเขียวแล้วสีเขียวแล้ว เอาละครับ เอาครับสีชมพูมาครับสีชมพูมา
สีเขียว
เขียวเร็วเร็วสีชมพูเร็วสีชมพูเร็วเร็วเขียวแซงแล้วเขียวตามแล้วครับเขียวแซงแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาสีชมพูคนสุดท้ายแล้วเร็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 วสีแดงเร็ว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  โอ้นิดเดียวนะครับนิดเดียว เอา เอาไปไหนกันนะจ๊ะ เอาสีแดงแล้วสีแดงแล้วสีแดงแล้วเอาสูสีกันนะครับสูสีเอาให้ถึงที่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  รออยู่เลยมารออยู่ รออยู่สีแดงสีแดงแล้วสีแดงแล้วเลยมาเก่งนะครับเลยมาเก่งแล้วเอาสูสีกันนะคุณนี้เอาเลยครับเอาแล้วสีแดงแดงแล้วสีแดงแดงแล้วสีแดงแดงแล้ว เอาสีแดงเอา เอาสีแดงมา เอาละครับเอาละครับเอาละครับสีแดงครับ เอา เร็ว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 สีแดงยังนำอยู่นะครับ เอาละครับเอาละครับเร็วเร็วเร็ว สีแดงสีแดง เอาละครับสีแดงคนสุดท้ายแล้วสีแดงคนสุดท้ายแล้วเร็วเร็ว เร็ว
สีแดงนะครับนะ เริ่มเลยครับเริ่มเลย
เอาละครับสูสีกันครับสูสีสูสี
เดี๋ยวนะครับ
สีเขียวนำอยู่ครับสีเขียวนำอยู่
สีเขียวนะครับสีเขียว
เอา
ระวังหน่อยนะครับนะระวังหน่อย
เอามาแล้วมา
ไปไหนสีเขียวไปไหน
สีเขียวใกล้หมดแล้ว เอาลงไปลงไปลงไป ลงไป เอาละครับเป็นมาแทงลงไปเร็วเร็วเร็ว สีเขียวชนะแล้วค่ะ โอเคไป เร็ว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  เอาละค่ะกำลังสูสีสูสีเร็ว
สีแดงมาแล้วสีแดง
เอาละครับเอาละครับ สีแดงนำอยู่นะครับเอาละครับสีชมพูเร็วครับสีชมพูเร็ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาค่อยๆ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 เรานำอยู่เรานำอยู่เอาละครับสุดท้ายแล้วครับเร็ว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 ไปไหนไปไหน ลงไปแล้วลงไปแล้ว
นะครับ ต้องโยนนะครับ เท้าห้ามขยับครับเท้าห้ามขยับนะไว้แต่ว่าครับ
สีชมพูได้สองลูกแล้วนะคะ
ทำไมนะครับต้องโยนนะครับห้าม
สีแดงยังไม่ได้สักลูกเลยนะ
ช้าๆมีสมาธิครับ ช้าๆมีสมาธิ คู่สุดท้ายเอาไปเทได้
คู่สุดท้ายเอามาเทเลย เทเลย สีฟ้า สีฟ้าได้สี่ลูกแล้วเร็ว
ต้องโยนนะครับต้องโยน
เอาไปเท สีฟ้าครบแล้ว เอาไปเอาไป
สีชมพูหายไปไหนหนึ่งลูกครับ
วางดูที่เขาถือแก้มทีละใบ ระวังเชือกขาด เชือกขาดด้านเชือกขาด
วันนี้ไม่ขาดแน่อาจารย์ วันนี้มัดมาหลายเส้น
ซ้อมนะครับซ้อมก่อนซ้อมได้ซ้อมได้ ซ้อมดูนะครับ พอเข้าว่าถอยพอเข้าถอย เราค่อยมา รู้แล้วไหม รู้แล้วไหม
ห้ามใช้มือ
ไปแล้วขึ้นมา วางให้ตั้งนะครับวางให้ตั้ง เดี๋ยวเอาอยากออกนะครับ ไปไหนครับไปไหนอยู่นี่
ไม่ได้นะครับอย่าใช้มือห้ามตั้งไม่ได้
เอาละทำไมจะเอาออกได้
ทำไงให้ออกได้ครับช้า
วางให้ตรงเส้น วางตรงเส้นตรงมา
ๆ
วางแล้วทำไมจะเอาวางออกได้ก็บอกได้วางแล้วพอแล้วดู เอาวาง วาง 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 วางไปแล้ววาง วางดีดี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 วางลงวางลง วางลง
สีเขียวยังมีโอกาส
วางดีวางดีอย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มือวางให้ลงวางดู ใช้มือใช้มือ
ห้ามใช้มือ
เอาละครับสีส้มกับสีเขียวสีสีกันนะ วางวางวางอย่าใช้มือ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 วางวางวางดีดีวางดีดีเอา
มือใช้ไม่ได้นะครับ อย่าใช้มือไม่ได้ครับ
วางดีดีเอาอย่าไปหัวให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตั้งกันแล้วช้าๆค่อยๆตั้งครับตั้งลง แล้วพิง นั่งลงก่อนครับผมวางสติก่อนครับนั่งลง อ้าวค่อยๆดึงยางครับเสมอกัน
หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาวรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ